เอาละครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม GTAV นั่นเอง วันนี้ก็ได้ลงมอดมาจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ คุณผู้ชมรู้จักแฮนค็อกเปล่าดูดิดูเฮ้ย เยอะ ว้าว โหสวยงาม What the fuck ยิงได้ด้วยเหรอ อ่ะ โอ้โห ดูนี่ นี่ไง ฮัลโหลเก่งมาเฟียเหรอ โอ้ตัวตัวปะครับ ตัวตัวปะ <laughs> ตบด้วยหน้ามือ อะไรเก่งมาเฟีย กระจอกหายไปไหนแฮนค็อกอยู่นี่ เออ ไปไหน เฮ้ย มาแล้วโอ้ สไลด์ เฮ้ยนาย รถสวย มินิปะเนี่ย นี่ไง <laughs> ฮัลโหล โอ้ เฮ้ย ฉันก็มีรถเหมือนกันนะสนใจเปล่านี่ไงให้ฟรี ให้ฟรีไปเลยเร็วกว่าพวกแกด้วยนี่ไงมีเยอะมีเยอะ <laughs> มีเยอะ เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาว่ะ ฮัลโหล โอ้โอ้ โอ้ บังอาจ โอ้ยตำรวจ ไม่ <laughs> ตำรวจเหรอนี่ไงรถชน ทำอะไร ทำอะไร ไม่ เกิดการระเบิดไม่รู้ซะแล้วว่าฉันคือผู้ควบคุมแรงโน้มถ่วง นี่ไง นี่อ่ะ นี่ไง หนีด้วยวิถีแฮนค็อกเอ้ย ไม่ไง ไปเลยเอ้ย เดี๋ยวจะตั้งท่าบินให้สวยๆดูให้ดี โอ้โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย หนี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  รู้จักเปล่ารถแห่งอนาคตอะ หาคุณตำรวจ ฮัลโหลรถสวยนี่ <laughs> อะไรโอ้ โหอะไรนี่
お前はもう死んでいる。
โอ้ รู้จักว่ากัปตันอเมริกัน ไง ใช้โล่ กำบัง โอ้โหแม่งเต็มป่า โอ้ โอ้ยไม่ทำอะไรกันเลยดิ โอ้ยอุ้ยขอลุกเลยโอ้ กัปตันก็ไม่ไหวเลยนี่ โอ้โอ้ เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ โหมันอันตรายที่นี่มันเถื่อน โอ้ยอ้า โดน ไล่ยิงโอ้ โอ้ผมทำอะไรผิด ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ยโอ้โหโดนไล่ยิงเราต้องสวนกระแส นี่ไงโถ่เอ้ย ดูประสิทธิภาพของโล่ไวเบรเนียม ไปไหนเนาะนี่ไงไปไหนไปไหน นี่ไง โอ้ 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 โอ้อ้าว ฮัลโหล หายแล้วครับ ไปไหนแล้ว โอ้โอ้โอ้ กัปตันได้ตายวันนี้แหละ ฮัลโหลฮัลโหลจะตายแล้วจะตายแล้วเออ ผมไม่เป็นแล้วครับ กัปตันอเมริกาอะไร ผมจะไปเป็นฮีโร่ ดูนี่ วันพา วัน <laughs> อย่าอู วัน ไฟแดงเหรอ ไฟแดงเหรอ วันพา วันพา โอ้ come on โอ้ย แกชนฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ไง อย่ารีบมาบังอาจ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวันพาน ฮัลโหลฮัลโหลรถจอดนิ่งเหรอ ฉันจะบินบินไป ฉันจะบินบินไปดูรอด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  ไม่รอดนะแก โอ้พวกนายอะไรเนี่ย มีแต่รถยุคปัจจุบันเดี๋ยวนี้เขามีรถยุคอนาคตกันแล้วพวกนายไม่สามารถ จะดึงประสิทธิภาพของรถมาได้ต้องดูฉันให้ดี นี่ เมื่อเวลาติดไฟแดง นี่ไง <laughs> ไปแล้วจ้า ดูงอ วิธีไปเรือยอชต์ก็ง่ายๆนะครับคุณผู้ชม นี่โอ้โหโคตรเท่สวัสดีครับผมเป็นแขก VIP ครับฮัลโหลไม่มีใครเลยเหรอ ไม่มีใครเหรอไม่มีใครจริงๆใช่ไหมไม่ใส่น้ำมันให้รอบเรือไม่มีใครใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใครเหรอ เรือออกจะสวยไม่มีใครเหรอโอ้ของแพงนี่หว่านี่ไง โอ้เตียงสวยห้องสวยของแพงเห็นแล้วหมั่นไส้ ฮะได้เวลา <laughs> เรามาดูกันดีกว่า3 2เรามาดูกันดีกว่า3 2 1นี่ โอ้โหอ่ะระเบิดมาแล้วเหรอ What the fuck How is that happen เรือสวยนี่นาย นี่ <laughs> โอ้ยตำรวจยิงโอ้โดดไปทำไมฮัลโหล มีที่ที่เร็วและง่ายกว่านี้มาทำไม นี่ หนีแล้วครับคุณผู้ชม ใครสั่งให้โดดตรงนี้ รีบหนีแล้วรออะไรล่ะ รออะไรล่ะนี่ไง หนีแบบแฮนค็อก ไปแล้วจ้า อยากให้ตามไม่ทันหรอก ดูรอดผ่านผล เฮ้ยอ่ะ ดิ่งพระสุธา <laughs> อยู่ไหนเนี่ยไปนะติดบ้าฆ่าทันที โอ้ ฮัลโหลโอ้ยออกแล้วออกแล้วยังฮัลโหลฆ่าทันที เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกันนี่ อยู่ดีๆวิกบาตก โอ้ โห Holy shit
What?
โอ้
What the fuck?
<laughs> ไม่เป็นไรเหรอ เมื่อกี้โดนทับเต็มๆเลยนะนั่น โหล โหลซิโร่แล้วครับคุณผู้ชม ซิโร่แล้ว โอ้โห โอ้ โอ้โห ลบไปแก ยืย โอ้โหชิบหายแล้วครับ โอ้ยใครชนฉันอุกกาบาตโง่นี่ทำลายได้ไหม นี่ โอ้ my god มันแข็งจัดจัด อุ้ยฆ่าตัวตายดีกว่า โอ้ Jesus อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้ย help เออ ในเวลากลาหลแบบนี้ เราก็ต้องหาความสุขใส่ตัวก่อนนะครับ โอ้โอ้ อยู่ดีๆก็โดนบีบ อะไรอะไรเฮ้ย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 ทำไมบินไป เฮ้ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยโดนดูดโดนดูดโอ้โหโอ้โหโอ้โหได้เงินขนาดนี้แล้วหรือ รู้ว่าคุณตำรวจสนุกนะแต่ผมคงต้องหยุดปาร์ตี้เอาไว้แค่นี้นะเพราะว่า ตายซะตำรวจรู้เปล่าถ้าอยู่ในโลกที่ไม่มี gravity นะจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย นี่ไง ลอยไปซะโอ้ย ทำไมลอย ลอยละลิ้ว